ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีใครหลีกหนีพ้น สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจไร้คนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดไลค์กดแชร์ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถึงเวลาของการประชุมเพลิงนะครับตอนนี้เราก็ได้ นำศพของแมลงปอนะครับกลับสวรรค์ วันนี้เราได้นำรูปของเจ้าแมงปอกลับสวรรค์ มาติดตั้งไว้ ที่ รถเกวียน ส่งสู่สวงสวรรค์นะครับนี่หีบศพก็ อยู่บริเวณด้านหลังเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างนะครับ เราก็ได้มีการ ปรับปรุง ภาพ บริเวณ ด้านข้างของรถนะครับก็จะเป็น นี่จะเป็นสวงสวรรค์นะครับแล้วก็ใช้เป็น รูปเหมือนรูปวัดนี่ก็มี รูปกะโหลกนะครับ ซึ่งมีไฟซึ่งเป็นเสมือน กะโหลกก็คือความตายไฟก็คือการนำร่างของสัตว์ไปประชุมเพลิงนะครับมาก็มีพญานาค มีนางฟ้านะครับแล้วก็จะมี รูปปลากัดนะครับซึ่งเป็นคลิปแรกที่กุ๊กได้จัดงานศพนะครับก็จะมีคำว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป แล้วก็ ตรงกลางนี่ก็คือตุ๊กแกนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่มีคนดูมากที่สุดนะครับ ก็คือหนึ่งล้านวิว ก็มี ปลากัด อีกหนึ่งตัวนะครับปลากัดหูช้าง ตรงนี้ก็มีกะโหลกและไฟเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือแนวความคิดในการ ออกแบบรูปภาพประดับ ที่รถนะครับ ภาพใหม่ของเรา นะครับทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับการเคลื่อนศพไปยังเมรุหลังคาทองเมรุหน้าจั่วทองแล้วนะครับ นี้ รถของเราก็เป็น รถเกวียนสู่สวงสวรรค์นะครับอ่ะเราเคลื่อนศพกันเลยครับทุกคน นะครับตอนนี้ รถเกวียน ส่งสู่สวงสวรรค์ก็ได้เดินทาง มาถึง สถานที่ในการประชุมเพลิง นี้เราก็จัดบริเวณ ลงรถนะครับ ว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะมากๆครับเดี๋ยวเรา เราจะนำหีบศพนะครับลง จากรถเกวียนนะครับแล้วก็ ขึ้นสู่ราชรถพญานาคนะครับ เพื่อเวียนรอบเมรุสามรอบครับ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ ราชรถพญานาค ซึ่งเป็น พาหนะสำหรับในการเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ ได้ปรับปรุงใหม่นะครับได้ปริ้น ทำรูปพญานาคซึ่งความสวยงามกว่าเดิม นี่หีบศพก็ตั้งขึ้นสู่ ราชรถพญานาคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทำการเวียนรอบเมรุสามรอบครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเวียนรอบเมรุ ครบสามรอบนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเวียนรอบเมรุครบสามรอบแล้วครับอ่าแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำหีบศพ ขึ้นสู่แท่นทองนะครับบริเวณ หน้าเมรุหลังคาทองเมรุหน้าจั่วทองนะครับเพื่อทำการ ประกอบพิธีการทอดผ้าบังสุกุลในลำดับต่อไปครับ นะครับทุกคนตอนนี้ เราก็มาชมป้ายกำหนดการนะครับมาสำหรับวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็เคลื่อนศพสู่เมรุนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทอดผ้าบังสุกุล และ สิบเจ็ดนาฬิกาเราก็จะประชุมเพลิงนะครับคือใช้เมรุ หน้าจั่วทองเมรุหลังคาทองนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ มาชมสถานที่ในการประชุมเพลิงนะครับเดี๋ยวเราจะไป รีวิวสถานที่กัน สักนิดนึงนะครับ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ด้านหน้านะครับมาด้านหน้าก็จะมีการประดับ เป็นยอดของอ่าเขาเรียก ยอดสารอ่าเป็น สีต่างๆนะครับ อ่าถ้าตรงมาก็จะเป็น สิงห์นะครับประดับด้านหน้า ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการจุดพลุไว้อะไรก็มีไฟเย็นนะครับ ต่อไป ถัดมาด้านด้านข้างก็จะเป็นอันนี้คือศาลาสำหรับแจกของชำร่วย จะมีช้างนะครับมีดอกไม้ ประดับนะครับเรามีทั้งสองด้าน ด้านซ้ายและด้านขวา นะครับมาส่วนของด้านขวานะครับก็จะเป็น ศาลา ของ คุณเจ้านะครับเป็นพระสงฆ์ซึ่งจะมาทำพิธีการสวดบาติกาและ ขอพิธีการทอดผ้าบังสกุลนะครับ นิศาสนาพิธีกรก็มาประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเป็นผู้นำในการประกอบพิธี ตามพระนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น ตะเกียงนะสำหรับจุด เพื่อป้องกัน ลมต่างๆก็มีการจุดเทียนธูปของประธาน ก็จะมีรูปตั้ง หน้าศพ ต่อมาก็จะเป็นส่วนกลางนะครับก็จะเป็น พานสำหรับ พระภาพบางสกุลของ เอฟ ซี ที่เสนอชื่อเข้ามา ใต้คลิปนะคลิปที่แล้วนะครับก็คือการสวดพระอภิธรรม นี้ก็จะเป็นแท่นทอง ซึ่งมีช้างประดับอยู่สองตัวก็จะมีหีบศพของ เจ้าแมลงปอนะครับอยู่ตรงนี้กึ่งกลาง ด้านหลังก็จะมี สิงห์ทองสองตัวประดับ มีพวงหรีดไว้อะไรมีดอกไม้ แล้วก็จะมี ดอกไม้จันทร์นะครับ มีพระไตรบางสกุล มีพวงหรีดบริเวณ ด้านข้างของเมรุ อันนี้ก็คือเมรุสำหรับเพื่อเราจะประชุมเพลิง เรียกว่าเมรุหน้าจั่วทองเมรุหลังคาทอง ซึ่งเราส่งสัตว์สู่สวงสวรรค์เป็นร้อยร้อยคลิปแล้วนะครับ มีดอกไม้ด้านหลัง ทั้งสองด้าน อ่าต่อไปก็จะเป็นศาลามรณานุสติเป็นของ อ่าประธานและแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ เข้ามากัน พร้อมเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราก็จะมี อ่าศาลาใหม่นะครับ เราก็ได้กำลัง ทำอยู่นะครับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ คลิปต่อไปได้ชมแน่นอน นี่ก็คือสถานที่นะครับของการ ชุมเพลิงนะครับในวันนี้นะครับ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ เข้ามาชมนะครับที่จอดรถของ เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาถึงงานเรียบร้อยแล้วก็จอดรถกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่าก็จะมี ที่เป็นรถจำลองที่เราทำขึ้นมานะเพื่อให้เห็นว่า ทุกคนได้มาร่วมงานการประชุมเพลิงเจ้าแมลงปอนะครับวันนี้เราก็จะนำ กรวยซึ่งการ ห้ามเป็นที่จอดของรถต่างๆนะครับ นี่จะเป็นสถานที่ของการ ใช้ในการจอดรถของ เอฟ ซี ครับ นะครับแล้วพิธีต่อไปก็จะเป็นการจุดเทียนธูปบอกดวงวิญญาณ และก็ขอเชิญประธานในวันนี้นะครับ ก็คือ เชิญจุดเทียนธูปได้เลยครับ นี้ประธานก็ได้ทำการ จุดเทียนธูปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าลำดับพิธีต่อไป เราก็จะเริ่มพิธีการ ทอดผ้าบังสุกุลของ เอฟ ซี ที่เสนอชื่อเข้ามาใต้คลิปที่แล้วนะครับอ่าไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาของการทอดผ้าบังสุกุลของ เอฟ ซี นะครับอ่าชุดที่หนึ่ง อ่าคนที่หนึ่งขอเชิญ
น้องสมาธิ
คนที่สอง
น้องภูวดลโสภา
คนที่สาม
เด็กชายพงษ์พัฒน์วิชัยดิษฐ
คนที่สี่
เด็กชายกิตินัทเจริญกาศ
คนที่ห้า
น้องต้นกล้าโนเวล
ทอดผ้าบังสกุลชุดที่หนึ่งครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า ห้ารูปพิจารณาผ้าบังสกุลชุดที่หนึ่งครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
นะครับ ต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ คนที่หนึ่งขอเชิญน้อง
เด็กชายโอฬาร เขียวสุภาพ
คนที่สอง
น้องสมาร์ท
คนที่สาม
น้องอนุวัฒน์ จันศรี
คนที่สี่
เด็กชายศศิธร จุ้ยเพชร
คนที่ห้า
นายสุประโชค พรหมแดง
ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
นะครับ ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามนะครับ ดังมีรายนามต่อไปนี้ คนที่หนึ่งขอเชิญน้อง
สามเณรปัญญา ภูผาลี
คนที่สอง
คุณสายหยุด กาญจนบุรี
คนที่สาม
น้องชินจัง
คนที่สี่
น้องเลอแปง เลิศวัฒน์
คนที่ห้า
ร้อยตรีฉลวยบุญสิทธิ์
ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าห้ารูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่นะครับ ดังมีรายนามต่อไปนี้ คนที่หนึ่ง
เด็กชายนิพิธพลจันเพชร
คนที่สอง
น้องธีรพัฒน์ ศรีสุวะ
คนที่สาม
เด็กชายวายุภักษ์ หอมวง
คนที่สี่
น้องคิม วงวัน
คนที่ห้า
น้องฟ้าใหม่ เจเจ เชด ชาแนล
ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า ห้ารูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
นะครับลำต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลของรองประธานนะครับ วันนี้ได้แก่
น้องสมาธิ
ทอดผ้าบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า หนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
นะครับลำดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นผ้ามหาบังสุกุลนะครับได้แก่
สามเณรปัญญาภูผาลี
ทอดผ้ามหาบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า หนึ่งรูปพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
นะครับก็เสร็จสิ้นพิธีการทอดผ้าบังสุกุลเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครอยากมีส่วนร่วมในการทอดผ้าบังสุกุลแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ชื่อของตนเองและระบุด้วยว่าจะทอดผ้าบังสุกุล ก็ให้พิมพ์ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ และลำดับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ ทำการเปิดฝาโลงนะครับเพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพ ในลำดับต่อไปครับ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะทำการเปิดฝาโลงนะครับเพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าวนะครับ สัปเหร่อนะครับเปิดฝาโลง ขอเชิญสัปเหร่อนะครับได้แก่ ขอเชิญล้างน้ำมะพร้าวได้เลยครับ เราก็ได้ล้างน้ำมะพร้าว ให้กับแมลงปอเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไป เดี๋ยวเราก็จะนำหีบศพนะครับขึ้นสู่ เมรุหน้าจั่วทองเมรุหลังคาทอง เพื่อประกอบพิธีการประชุมเพลิงจริงในลำดับต่อไปครับ นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะนำ หีบศพเข้าสู่เมรุกันเลยนะครับ เราทุกคนช่วยกันนำโลงเข้าสู่เมรุนะครับ นะครับตอนนี้เราก็นำโลงศพเข้าสู่เมรุเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไป เราก็จะทำการประชุมเพลิงจริงนะครับ ผู้ที่จะวางดอกไม้จันทน์นะครับ ก็ มีดังต่อไปนี้ครับ
น้องสมาร์ท เด็กชายโอฬารเขียวสุภาพ น้องสมาธิ น้องต้นกล้าโนเวล
นี่ก็คือรายชื่อของผู้ที่ วางดอกไม้จันทน์นะครับอ่าเดี๋ยว ขอเชิญผู้ที่จะประชุมเพลิงนะครับก็ได้แก่ ขอเชิญประชุมเพลิงได้เลยครับ จุติจุตังอรหังจุติ ขอส่งดวงวิญญาณเจ้าแมลงปอ ขึ้นสู่สวงสวรรค์ เดี๋ยวเราก็จะนำ ดอกไม้จันทร์นะครับ การประชุมเพลิงเราก็ได้ เริ่มต้น ในการส่งดวงวิญญาณของเจ้าแมลงปอ ขึ้นสู่สวงสวรรค์และไปสู่สุคติ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการ จัดงานประชุมเพลิงให้กับ แมลงปอ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ต่างต้องพบเจอ ในเรื่องของความตาย อันนี้ก็ทำให้ทุกคนเห็นนะครับว่าสัตว์ก็คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อมันถูกทิ้งขว้างครูก็เห็น แล้วก็ มาจัดงานศพ ดังกับทุกคนได้เห็นกันในทุกๆคลิปนะครับ จัดให้อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นอย่างดี นะครับเราก็จุด พลุไฟเย็นไว้อาลัยนะครับ วันนี้เราเอาพลุเรียบๆง่ายๆนะครับ เพื่อเป็นการไว้อาลัย เป็นครั้งสุดท้าย นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของการประชุมเพลิงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไปถึง สามหมื่น Subscribe แล้วเราจะมีการฉลอง สามหมื่น Subscribe นะครับให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปออกไปให้เยอะๆเลยนะครับและกลับมาพบกันใหม่นะครับกับการจัดงานศพให้กับสัตว์นะครับอาจจะเป็นสัตว์ตัวไหนก็อย่าลืมติดตามเลยนะครับ ถ้าผิดต้องขอโทษโกรธก็ให้อภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นการจัดงานศพให้กับด้วงตัวผู้นะครับสวัสดีครับทุกคน